คำศัพท์พื้นฐานสำคัญที่คนใช้ ChatGPT ต้องรู้ครับคำแรกเลยครับ คุณต้องรู้จักคำว่า ChatGPT ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ มันมาจากคำว่า Chatbot นะครับที่ใช้ความสามารถของคำว่า GPT ที่เป็นตัวย่ออีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่2ครับคุณต้องรู้จักคำว่า prompt ก่อนเลยนะครับ prompt เป็นประโยคคำสั่งครับที่คุณต้องใช้ในการสั่งการ ChatGPT ให้ตอบคำถามกลับมาครับว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะครับ อย่างที่3ครับมันจะมีคำศัพท์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า prompt engineering นะครับซึ่งเป็นหลักการในการสั่ง ChatGPT ในเชิงเทคนิคสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับงั้นสำหรับผู้ที่ใช้งานนะครับผมแนะนำให้รู้จักคำที่ 4 ที่สำคัญกว่าครับคือคำว่า prompt design ครับคือคุณสามารถดีไซน์หรือออกแบบคำถาม ChatGPT เองได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ถึงขั้นซับซ้อนเท่ากับ prompt engineer ซึ่งวิธีนี้ง่ายกว่ามากๆครับผมคำที่ 5 ครับคือคำว่า insight ครับเป็นอีกหนึ่ง part สำคัญที่ AI หรือ ChatGPT เนี่ยไม่มีทางสามารถทำได้ครับ คุณต้องเป็นคนวิเคราะห์ insight ของสินค้า ธุรกิจ และบริการก่อนเสมอ ก่อนที่คุณจะไปทำการสั่งการ ChatGPT ได้ และแนะนำให้ใช้หลักการ prompt design หรือออกแบบคำถาม ChatGPT จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่า prompt engineer แน่นอนครับผมคำสุดท้ายครับคือคำว่า use case ครับ use case คือสิ่งที่ ChatGPT หรือ AI สามารถทำได้ครับ ถ้าคุณรู้จัก use case คุณจะสามารถสั่ง ChatGPT อย่างไรก็ได้ ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นทันทีครับผม ถ้าคุณไม่อยากตกเทรนด์เรื่อง ChatGPT อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ